สวัสดีจ้า มื้อนี้มารีวิวสุดคุ้มให้เบิง ซื้อสุดคุ้มมามื้อนี้ จ้า สุดนี้3,600 บาท เงินบ้านเฮา มีหลายสุดจ้า นี่จ้า สวยปะ สุดนี้เป็นเงินบ้านเฮา 1,700 แพงคัก มีกระดุม มีซับในพร้อม มีหกสุด มาแล้วจ้า ชุดต่อไป ชุดนี้บ่แพง เพราะมัน700เป็นเงินบ้านเฮา <laughs> ใกล้จะออกแล้วจ้า เดือนหน้าก็ออกแล้ว วันที่20ไป มาแล้วจ้า ชุดที่ 4 สวยชุดนี้ ใส่สบายด้วยนะ บ่มีซิป ใส่สบายจ้า ชุดนี้เป็นกระดุมคือกัน แต่ว่าก็ใส่สบาย ตรงไง ใส่สบายอยู่จ้ะ ชุดสุดท้ายแทนแทน ชุดสุดท้ายจ้า งามชุดนี้ใส่สบาย ผ้าบาง เย็น ชุดนี้ก็สบาย ชุดนั้นก็สบาย จ้าอันนี้แห้งสบายกว่าหมู่ สวยด้วย สวยด้วยจ้า ไหนคะ คันเราออกลูกแล้วเราก็ใส่ได้ นี่จ้า อันนี้ซับในของตัวน่ะ ซับในจ้ะ ตัวนี้สีขาว อันนี้นะมันแพงกว่าหมู่นี่ 3,600 บาท เงินบาทเฮานี่มันโพดแล้ว ตาย ทุกตายพอดีซื้อเสื้อผ้า จ้า ไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า มารีวิวให้เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ หาผู้ใดอยากเบิ่ง